ผมกำลังเจอปัญหาอุทกภัยนะครับน้ำซัดเข้ามาครับผมต้องมาอาศัยอยู่บน แท่งปูน barrier ตรงนี้นะครับผมเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับผู้ชมครับ เฮ้ยสิไงก็ได้ช่วยผมทีผมโดนน้ำซัดครับผู้ชมครับผมโดนน้ำซัดผมรีบเกาะจังหวะนี้ผมปีนขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับผม โอ้น้ำโคตรลึกเลยนะครับข้างล่างโอ้โห น้ำยังลึกเลยคุณผู้ชมไปดูได้เลยครับผม โอ้โห ผมโดนน้ำซัดคุณผู้ชมผมโดนน้ำซัดผมโดนน้ำซัดโอ้ยโอ้ย โอ้โห มาช่วยหน่อยครับมาช่วยหน่อยเราขอความช่วยเหลือนะครับตอนนี้โอ้โหแดดร้อนมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับเราต้องหาที่หลบนะครับผม ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริงๆครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับมันสามารถปีนไปได้นะครับผมอันนี้คือมอเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหโคตรลึกอะน้ำอย่างลึกเลยแต่รู้สึกว่าอากาศร้อนๆนะครับนี่ครับเรามันมีบันไดอยู่นะครับคุณผู้ชมถ้าร้อนมากๆก็สามารถมา ปีนลงบันไดตรงนี้ได้นะครับมันร้อนจริงๆนะครับเนี่ยแต่ว่าน้ำอาจจะดูดิ น้ำท่วมหัวคุณผู้ชมน้ำท่วมหัว โอ้ยังลึกเลยนะครับลึกจริงนะครับดูดิประมาณน่าจะ3 เมตร 4 เมตรได้มั้งเนี่ย ลึกมากๆนะครับก็คือท่วมหัวเลยนะผม ลงไม่ได้เลยครับลงไม่ได้เลยนะครับลงแบบต้องว่ายน้ำอ่ะนะครับผมนะ โอ้โหดูรถไฟเขาอยู่สูงนะครับรถไฟก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันนะครับผม โอ้ไม่ไหวครับช่วงนี้ปีนี้น้ำท่วมหนักจริงๆครับคุณผู้ชมเฮ้ยว่ายน้ำก่อน โอ้ดูตู้คอนเทนเนอร์สูงประมาณ3 เมตรนะครับโอ้โห ใช่ปะ 2.9 นะครับผม ฮึบโอ้ตรงนี้เริ่มตื้นหน่อยครับคุณผู้ชมเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ได้มาหลบบนกล่องนี้ก็ยังดีเว้ยโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวขอความช่วยเหลือก่อนแล้วกันนะผมมาเดี๋ยววันนี้จะเอารถ คอกเกษตรแล้วกันนะผม เดี๋ยววันนี้เอารถคอกไปช่วยขนแล้วก็ขนดินไปด้วย วันนี้คอกเกษตรเด้ วันนี้เอาคอกเด้ไปลอยนะครับผม ต่อพ่วงได้แต่ผมไม่มีพ่วงคอกอะเด้ แต่มีอยู่นะเป็นพวก เอาคอก แต่มันเป็นคอกสีน้ำเงินอะใช่ไหม คอกสีน้ำเงินคือตัวไหนวะผมลืมอ่ะตัวนี้หรอ ใช่ปะไม่ใช่นี่ว่ะ รถอ้อยนะผมรถอ้อย โอ้โห นี่ครับเราต้องช่วยกันนะครับผมพี่น้องประชาชนนะครับผม มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนกันครับเนี่ย คอกอะมันจะเป็นคอกเล็กนะครับผมคอกเล็ก คอกเล็ก โอ้โหไม่หาไม่เจออะไรวะเนี่ย โอ้เจอเถอะพี่เจอเถอะเดี๋ยวผมหาไปนึงนะตัดอ่ะสรุปมันไม่มีนะครับผม ไม่มีช่างมันไม่เป็นไรนะผม โอ้หาตั้งนาน ไม่มีนะครับผมไม่มีโอ้โหเอาคันนี้ไปได้ปะไม่แม่เดี่ยวเลย นะครับผม จัดไปแม่เดียวเดี๋ยวไปเอาดินนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปช่วยพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ เราจะไปช่วยในส่วนของประมาณ ช่วงเนี้ย นะครับผมไปก็จะไป วันนี้12ล้อเลยนะผม12ล้อเลยนะครับ เยอะ เยอะ ล้อแบบใหญ่ๆเลยบึ้มบึ้มเลยบึ้มบัมซัมเบ้เลยบึ้มบัมซัมเบ้เลยคุณผู้ชมอุ้ยซัมเบ้เลย ไปเลยครับไปเลยไปเลยครับผม เยอะเยอะ เจอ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  อ๋อมาเลยมาเลยมาเลย โอเคเนี่ยผมจะมาเอาดินตรงนี้นะครับผมเพื่อไปช่วยพี่น้องประชาชนนะครับคุณผู้ชมครับ เอาเฮ้ยมันขนดินไม่ได้เหรอ <laughs> เอาจริงดิ เอาได้ดีนี่ไง วู้เต็มเลย ไปคุณผู้ชมไปไปไปโอ้โหพูนเลยมาแบบพูนๆเลยนะ ดินบ้าเลยใส่แบบพูนๆมาเนี่ย มันไม่ได้แล้วผม เดี๋ยววันนี้จะไป ไปแถบไหนดีวะคุณผู้ชม เราวิ่งไอ้นี้ดีไหม เดี๋ยววันนี้จะไปแถบแบบ แถบตรงกลางแล้วนะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราไปทางเดิมดีกว่านะผมเราไปทางเดิมดีกว่า โอเค ไปดอกสบาเดี๋ยวเปิดเพลงแดนฟังให้ฟังดีกว่า ไม่ดอกชบาไม่มีใครหรอกนะเด้มันต้องประโดดเด้ ไปดีๆดิ นะผมนี่ครับ นี่ แม่ดอกชบาไม่มีใครหรอกนะไปครับผม นี่ครับ เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยแม่ดอกชบานะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย เพราะวัยรุ่นดับดงครับผมวัยรุ่นทรงธรรมเอ้ยซัมซุงนี่ไปดิพี่ นี่ครับกระบะคอเอ้ย รถคอกนะผมคอกเกษตรกรแล้วกันนะผม เกษตรกรรมแล้วกันนะเฮ้ยเกษตรกรไม่ใช่เกษตรกรรมแถบนี้มันสูงนะครับก็ไม่โดนน้ำนะครับ เพราะว่าอยู่บนเขานะครับผม นี่มาแล้ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนชน โอ้โหชนได้ไงครับเนี่ยปะโถเอ้ย คอกมาแล้วครับคอกเกษตรมาแล้วครับคอกเกษตรมาแล้ว คอกเกษตรมาแล้วคอกเกษตรมาแล้วเวดอกชบาไม่มีใครหรอกนะ เจอะจบเอาแล้วใครมาชนป้ายล้มมาเนี่ยโอ้สงสัยโดนน้ำซัดแน่นอนครับผม แม่ เอาชนอีกแล้ว ปึ๊บ เจอะโอ้ยดูน้ำดิ น้ำเหลืองอ่อยเลยนะผมผู้ชม ไม่วางมีใครจบเจอะ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม โอ้โหดูน้ำดิคุณผู้ชมดูน้ำดิ โอ้โห เอาเฮ้ยพี่ เอาพี่เป็นไรนะพี่โอ้โห ง่วงหรือเปล่าเดี๋ยวพี่โอ้โหคันนี้ก็ไปช่วยน้ำท่วมมานะครับเนี่ยโอ้โหไปช่วยน้ำท่วมมาแล้วโดนตัวเอง ขากลับตัวเองดันมาคว่ำนะครับผมแม่สุดยอดจริงๆครับพี่นี่ใจป๋าจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะออกขวาตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะไปช่วยในตัวเมืองนะครับ โอเค ฟึบ ฟึบฟึบนู่นครับฝั่งนู้นก็โดนน้ำซัดเหมือนกันนะครับผมนู่นอ่ะ โดนน้ำซัดสถานีรถไฟนี่โดนหมดนะครับผมผู้ชม ว้า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปวะเนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้รถแห่อยู่ข้างล่างนี่ว่ะโอ้ดูรถไฟลุยน้ำดิคุณผู้ชม รถไฟลุยน้ำอ่ะดูดิ โอ้โห รถไฟลุยน้ำอ่ะโอ้ย สุดจัดประหลัดบอกครับผมจุดปอกประหลัดแจ้ครับผมเฮ้ยไม่ใช่ โอ้ตรงนี้ห้ามเข้าเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวผมดูก่อนนะเดี๋ยวเราออกขวาเอ้ยออกซ้ายออกซ้าย โอ้ลึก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 คุณผู้ชมลึก โอ้ลึกจริงลึกจริงตรงนี้ลึกจริง โอ้ตรงนี้ลึกจริงตรงนี้ลึกจริง เอ้าเข้าป่าได้ไงวะเนี่ย โอ้ลึกลึกมากตรงนี้ลึกมากตรงนี้ลึกมากคุณผู้ชมลึกมาก ลึกจัดประหลัดบอกเลยคุณผู้ชมอุ้ยทางรถไฟนี่ว่าโอ้ตรงนี้คือทางรถไฟนะโอ้โหโดนท่วมโอ้โหตรงนี้คือทางตัดทางรถไฟนะ โอ้พี่น้องประชาชนครับโอ้ย รถไฟมึงไปเมื่อกี้นะมันไม่ชนเราหรอก นะครับผม โอ้ลึกโอ้ตรงนี้เห็นหลังคาเลย ไม่น่าใช่นะตรงนี้มันน่าจะต่ำนะครับผมเดี๋ยวเราออกขวานะทีนี้ เลี้ยวขวานะครับ อู้ลึกลึกมากแต่รถน้ำยังไม่เข้ารถนะครับผมอู้นู่นเดี๋ยวเราจะไปช่วยฝั่งนู้นนะครับ ผมกำลังไปนะพี่น้องประชาชนโอ้โหดูดิดูดิ โอ้โห โอ้โหลึกมากคุณผู้ชมลึกมาก ครึ่งตัวรถอ่ะอู้น้ำเข้ารถนะครับผมตอนนี้น้ำเข้ารถแล้วหวังว่าไฟฟ้าจะไม่ช็อตนะครับผม หวังว่าไฟฟ้าจะไม่ช็อตนะคุณผู้ชมอู้ลึกมากลึกมาก หวังว่าไฟฟ้าจะไม่ช็อตนะครับอย่าช็อตนะอย่าช็อตนะ อย่าช็อตนะอย่าช็อตนะ โอ้ไม่ไหวเลยครับอย่างนี้โอ้อย่าช็อตนะอย่าช็อตนะเออ แล้วมึงไม่ไปวิ่งบนทางรถไฟวะ โอ้อย่าช็อตนะอย่านะอย่านะโอ้โห โอ้ใจเย็นครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่ครับน้ำท่วมครับผมไม่ ท่วมกันใหญ่เลยครับผมท่วมกันใหญ่เลย โอ้โหดูรถดิคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูรถเก๋งดิเห็นแต่หลังคานั่นน่ะ โอ้โหไม่ใช่เห็นแต่หลังคาดิไม่เห็นรถเลย ไม่เห็นหลังคารถเลยโอ้โหตรงนี้ลึกจริงครับดูดิดูดิดูดิโอ้ลึกโอ้โหยิ่งมาตรงนี้ยิ่งลึกใหญ่ โอ้มาตรงนี้ลึกกันใหญ่ครับผม โอ้โห โอ้ตรงนี้ลึกมากตรงนี้ลึกมาก โอ้โหไปทางไหนวะเนี่ยไปทางไหนต่อวะเนี่ยออกซ้ายใช่ไหม โอ้ตรงนี้ลึกมากตรงนี้ลึกมากคุณผู้ชมตรงนี้ลึกจัดเลย โอ้ โอ้ ลึกอุ้ยชนชนชน ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดแล้วนะน่าจะจุดที่โดนท่วมแล้วลึกที่สุดแล้วนะเนี่ยผมคิดว่านะครับผม ลึกมากๆเลยคุณผู้ชมตรงนี้ลึกจัดๆเลยเนี่ย โอ้อะไรกัดวะโอ้มดมาจากไหนวะ ลึกมากเลยว่ะโอ้โห ผม เทดินนะครับเทดินเพื่อที่จะเอาของมาวางแล้วแต่มันลึกจริงๆนะคุณผู้ชมดูดิ โอ้ลึกมากๆเลยนะครับ โอ้จุดที่ลึกที่สุดนะครับเนี่ยโอ้โห โอ้ลึกมากๆเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนนะเอาผมซื้อที่แล้วไม่ใช่เหรอ โอ้นี่น่าจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห ดูนะครับเราต้องไปอยู่ในวงเวียนกันนะคุณผู้ชม เร็วๆเร็วๆเร็ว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 นี่เรามาช่วยพี่น้องประชาชนคือต้องเป็นเรือนะครับผมถ้าเอารถไปแบบนี้นี่ตายครับ พังหมดเลยนะครับผม เอารถมาแบบนี้พังหมดอะไปเหลือเป็นแต่ซากเลยอะผมคิดว่านะ โอ้ดูปั๊มดิ ปั๊มที่หายหมดเลยเนี่ย โอ้ลึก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 มากลึกมากคุณผู้ชมลึกมากโอ้ โอ้ขออาศัยวงเวียนก่อนแล้วกันนะผมลึกจริงๆครับผม โอ้จุดที่ลึกที่สุดแล้วนะครับผมเนี่ย โอ้โหลึกมากๆครับผม ผมบอกได้เลยว่า ลึกที่สุดนะผม แดดในแมปนี้แม่งอยู่ฝั่งเดียว ลึกลึกมากๆเลยคุณผู้ชมลึกมากๆเลย ดำไม่ได้ว่ะ ตรงถนนดำไม่ได้นะครับลึกลึกที่สุดแล้วเนี่ยตั้งแต่ผมแบบไปช่วยมาลึกมากๆเลยนะครับเอาล้อฟรีล้อฟรีคุณผู้ชมล้อฟรี โอ้โหลึกลึกมากๆเลยนะผม โอ้ลึกมากๆลึกที่สุดดูดิ ต้องอาศัยวงเวียนนะคุณผู้ชม โอ้โห ลึกมากๆเลยดูดิห้ามเข้านะครับ stop ห้ามเข้า นี่ครับ โอ้โหไม่ได้ว่ะมันถ่ายไม่ได้ว่ะ โอ้ลึกมากๆลึกจัดจัดลึกที่สุดนะครับผม ลึกมากๆเลยเดี๋ยวเราไปเทเขื่อนดีกว่าไปเทเขื่อนดีกว่า โอ้โหดูดิดูดิโอ้โห โอ้ยลึกจัดเลย ลึกจัดเลยเนี่ยลึกจัดเลย โอ้โหอะไรครับเนี่ย ลึกมากๆลึกมากๆลึกมากๆเลยเนี่ย โอ้โหลึกที่สุดครับผมลึกจัดจัดเลยครับลึกจริงๆเลยนะครับผม โอ้โหดูขนาดตรงนี้ยังลึกอ่ะ เดี๋ยวโอ้โหตรงนี้แบบลึกจัดเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้ยเอียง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 คุณผู้ชมเอียงเอียงเอียงเอ้ยเอ้ย เอียงโอ้ยดำดำดำเลยไหมโอ้โหลึกจัดลึกจัดเอ้ยฮึบเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยดำดำโอ้ดำไม่ได้เหรอดำตอนแรกผมว่าจะมาเทดินตรงนี้นะครับผมแต่มันดำไม่ได้นะผมผู้ชม โอ้ล้อฟรีล้อฟรีอึ๊บเอ้ย ลึกมากลึกมาก ลึกที่สุดเลยอ่ะโอ้น้ำแบบ จุดที่น้ำลึกที่สุดแล้วนะครับตรงนี้ โอ้ขึ้นได้ขึ้นได้ โอ้ตรงนี้คือจุดที่น้ำลึกมากๆเลยนะผมผู้ชมโอ้โห แล้วผมจะข้ามไปฝั่งนู้นได้ปะเนี่ย ข้ามไปได้ไหม ขออนุญาตข้ามไปหน่อยเลย โอ้ข้ามไม่ได้ปะ <laughs> ชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ยโอ้ ข้ามไม่ได้ปะคุณผู้ชม ข้ามไม่ได้ปะเดี๋ยวผมไม่รู้ใช้มือยกได้เปล่านะครับ ดูรถดูเบาๆอะ ข้ามไม่ได้นะครับผมแม่ อ๋อ ชึบ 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 ขออนุญาตข้ามนะครับผม โอเค ลึกมากๆครับผมลึก ลึก ลึกจริงไม่ติงนังแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โห ลึกที่สุดนะครับผม โอ้ดูเคลื่อนดิคุณผู้ชมดูเคลื่อนดิ เฮ้ย โอ้ตรงนั้นมันท่าเรือมันไม่ใช่ <laughs> เกือบผมไปแล้ววะล่ะ โอ้เธอวิ่งลงโอ้น้ำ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 อย่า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  รักชีวิตจะคิดจะลงไปนะครับผมแม่ โอเคเดี๋ยวเราจะกั้นตรงนี้ไว้ให้พี่น้องประชาชนนะครับ โอ้โหมันลึกจริงๆคุณผู้ชมมันลึกจริงๆ ลึกมากๆลึกมากๆโอเคดำเลยนะครับ โอเคดำเลยดำเลยดำเลย ฟืบดินโรยแล้วนะครับ โอเคผมโรยดินแล้วนะครับตอนนี้ครับ โอเคครับผมโรยดินไว้แล้วไว้ให้แล้วนะครับผม โอเค โรยดินให้แล้วนะครับผมโรยดินให้แล้ว ดับอีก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  โรยดินไว้ให้แล้วนะครับผมโหน้ำแบบ น้ำท่วมจัดๆเลยคุณผู้ชม น่าสงสารเขานะครับผม แม่เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับผมบรรเทาทุกข์บรรเทาทุกข์โอ้ไม่ไหวไม่ไหวท่วมหนักขนาดนี้นะครับผม บรรเทาทุกข์บรรเทาทุกข์ก่อนโอ้ไม่ไหวจริงๆว่ะ เฮ้ยเจอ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  เฮ้ยโอ้โห ต้องช่วยกันนะผม เฮ้ยครับต้องช่วยกันนะผม อย่าเพิ่งลงดิจะรีบลงไปไหนอ่ะ เฮ้ยโอ้โหรีบหูรีบช่วยครับรีบช่วยกันนะครับ รีบช่วยกันรีบเทเลยรีบเทดินเทไปเลยครับผมเทไปเลยเฮ้ยเทไปเลยโอ้โหเนี่ยครับ เทไปเลยเทดินเลยเทดินเลย เทกันน้ำไว้ เทกันน้ำไว้นะครับผม เทกันน้ำกันน้ำไว้กันน้ำไว้กันเยอะๆหรือกันเยอะๆโอ้โหเฮ้ยเยอะ เฮ้ย โอ้กันน้ำไว้ เฮ้ยนี่ครับ กันน้ำไว้แล้ว ไม่ให้น้ำเข้ามา ไม่ให้น้ำเข้ามาเฮ้ย ไม่ให้น้ำเข้ามาเลยนี่ครับจัดไปเลยครับผม นี่เทไปเลยครับเทไปเลย เติบเจอโอ้โหโอ้โหโอ้โห เทไปเลยครับผมเทไปเลยเทไปเลยโอ้โห นี่ครับ เจอเจอ นี่ครับผมเทกันไว้เลยนะครับผม กันไว้แบบนี้เลยนะครับ แต่ดินแม่งน้อยใช่ไหมเลยว่ะ โอ้โหดินมันน้อยจัดเลยนะ จุดที่ลึกที่สุดนะครับผมที่ผมผ่านมาเมื่อกี้คือแบบ ลึกมากๆแล้วนะครับผม เจอจบเจอเจอนี่โอ้โห นี่ครับผมโอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอ้ กว่าจะช่วยได้เนาะลูกพี่เนาะ อันนี้มึง ไม่ต้องมาร์กเลยพี่ เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ เจอ